สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในแต่ละราศีกันครับ ในแต่ละราศีจะมีลักษณะเฉพาะด้านความรัก ที่เป็นลักษณะที่แอบซ่อนเร้นอยู่ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะรู้เขารู้เรามากขึ้นนั่นเองครับ การที่เราจะรู้นิสัยเรื่องรักของคน สิบสอง ราศี ก็จะเป็นการดีที่จะทำได้ให้เรารู้ว่าราศีไหนนิสัยเป็นอย่างไร จะเข้ากับเราได้จริงหรือไม่ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์นะครับ และมันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่า คนเราแต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปครับ ความชอบหรือไม่ชอบก็แตกต่างกัน ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการถูกเลี้ยงดู หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวบุคคลนั้นเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับราศีเกิดของแต่ละคนด้วยครับ หากใครกำลังอยากจะปลูกต้นไม้รักกับใครสักคน ลองมาเช็คนิสัยเรื่องรักตามราศีกันก่อน เพราะจะได้รู้ว่าลักษณะเฉพาะด้านความรักที่ซ่อนอยู่ของแต่ละราศีเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ลักษณะเฉพาะก็คืออ่อนไหวง่าย รักใครรักจริงครับ โดยปกติแล้ว ชาวราศีมีนเป็นคนที่ดูลึกลับ และมีความเซนซิทีฟอยู่ในตัวเอง แถมยังเป็นคนช่างเพ้อฝัน ชอบอยู่ในโลกของจินตนาการ ที่สวยงามมากกว่าการอยู่กับความเป็นจริงครับ ซึ่งหากได้รักกับชาวราศีนี้แล้วก็ คุณก็จะได้พบกับคนที่จะมอบความโรแมนติกหวานหยดย้อยให้แบบสุดๆ แต่ชาวราศีนี้ก็เป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องความรักง่าย เวลารักใครก็จะรักจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกรักตอบกลับมาก็ไม่เป็นไร เรามาดูราศีถัดไปกันเลยครับ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน ความรักเฉพาะของราศีเมษก็คือ รักอิสระ ต้องการคู่ครองที่แข็งแกร่ง นิสัยของคนราศีเมษจะเป็นคนที่ซื่อๆ ไร้เดียงสา แถมยังเชื่อคนง่ายมากอีกด้วย เป็นคนชอบการผจญภัย และถึงแม้ว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่หรืออายุมากแล้วก็ตาม ก็ยังคงทำตัวสดใสร่าเริงเหมือนเด็กอยู่ตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ชาวราศีเมษเป็นคนรักอิสระ ชอบการแข่งขัน และเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง ซึ่งก็ต้องการคู่ครองที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวเอง หากใครอยากจีบคนราศีนี้แล้วก็ต้องเอาจริงแบบเอาจังแบบสู้ไม่ถอยกันหน่อยแล้วครับ เรามาดูราศีถัดไปกันบ้างครับ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ลักษณะความรักเฉพาะของราศีพฤษภนะครับ ใช้เวลาดูใจนาน มั่นคงในความรักครับ ชาวราศีพฤษภเป็นผู้ที่ชอบเข้าสังคม แต่จะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนให้ใครได้เห็นง่ายๆนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของความรักก็เช่นกัน ชาวราศีนี้จะชอบใช้เวลาในการทำความรู้จักกับอีกคนให้นานกว่าจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ได้รู้จัก แถมยังเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักด้วย หากใครที่อยากคบกับชาวราศีนี้แล้วก็ต้องแน่วแน่ในการจีบหน่อยนะครับ ราศีถัดมา ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ความรักในแบบฉบับของราศีเมถุนก็คือ ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ ทำกิจกรรมร่วมกับคนรัก โดยปกติแล้ว นิสัยของชาวราศีเมถุน เป็นผู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ เป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอ แถมยังเป็นคนรอบรู้ไปซะทุกอย่างเลย หากใครอยากคบหาดูใจกับชาวราศีนี้แล้วก็ คงต้องสร้างความตื่นเต้นให้ชาวราศีนี้สักหน่อยนะครับ เช่น ทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เสมอๆ หรือออกไปทำกิจกรรมโลดโผนด้วยกัน หรือพยายามพากันไปเปิดหู เปิดตาในสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่จำเจจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ราศีถัดไปคือ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ความรักในแบบฉบับของชาวราศีกรกฎก็คือ ภายนอกแข็งกร้าว แต่อ่อนโยนกับเรื่องความรักนะครับ ชาวราศีกรกฎ เป็นคนที่ดูภายนอกอาจจะแข็งกร้าว แต่บอกเลยว่าภายในอ่อนโยนกว่าที่คิด หากใครจะคิดที่จะรักกับชาวราศีนี้แล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับอารมณ์ที่แปรปรวน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หากคุณยอมรับในเรื่องนี้ได้ รับรองว่าคุณกับชาวราศีนี้จะจูงมือเดินไปด้วยกันบนเส้นทางรักได้อย่างยาวนานเลยครับ ราศีถัดมาคือ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ความรักในแบบฉบับของชาวราศีสิงห์ คือ ซื่อสัตย์และทุ่มเท เกียรติการถูกโกหก ช่างน่าอิจฉาคนที่จะได้คบกับชาวราศีนี้เสียจริง เพราะคนที่เกิดราศีนี้มักเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีอารมณ์ขัน และยังมองโลกในแง่ดีอีกด้วย ซึ่งหากใครได้คบกับคนราศีนี้แล้วก็จะต้องแฮปปี้มากแน่นอนครับ และนอกจากนิสัยส่วนตัวที่น่ารักน่ารักแล้ว คนราศีนี้เวลาคบใครยังซื่อสัตย์และทุ่มเทให้ด้วย แต่ถ้าทำให้ผิดหวังหรือโกหกเมื่อไหร่แล้วก็ บอกเลยว่าไม่มีวันญาติดีกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ราศีถัดมาราศีกันครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง กันยายน ความรักในแบบฉบับของราศีกันก็คือ ไม่ยึดติดกับอดีต ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ โดยปกติแล้ว ชาวราศีกันจะเป็นคนที่ชอบ เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นอยู่เสมอ และเป็นคนที่ไม่ชอบการพูดจาถากถางกัน แม้จะถูกย่ำยีหัวใจยังไง คนราศีกันก็จะไม่จิกไม่กัดอีกคนหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อไหร่ที่ชาวราศีกันจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ก็จะเริ่มใหม่จากศูนย์ คือจะไม่นำประสบการณ์รักครั้งเก่าๆมาตัดสินคนใหม่ นอกจากนี้ชาวราศีกันยังชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วย ฉะนั้นหากคิดจะรักชาวราศีนี้แล้วก็ต้องมีของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือสร้างความประหลาดใจบ่อยๆก็แล้วกันนะครับ ราศีถัดมาครับ ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ ความรักในแบบฉบับของชาวราศีตุลก็คือ ปกปิดความรู้สึกเก่ง คาดหวังเรื่องความรักสูง ชาวราศีตุลเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการหาความรักจริงๆครับ แต่เวลาที่ผิดหวังหรืออกหักขึ้นมารักเมื่อไหร่แล้วก็ พวกเขาจะปกปิดความรู้สึกนี้ไว้ได้อย่างดีทีเดียว เอาง่ายๆคือไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้รอยยิ้มที่เห็นข้างในน่ะเจ็บลึกขนาดไหน แต่หากใครอยากคบหาดูใจกับชาวราศีตุลแล้วก็ต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าชาวราศีนี้มีคำคาดหวังสูง แต่หากได้ลองคบแล้ว คุณจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุ้มค่ามากเลยล่ะ แต่อาจจะหาคนราศีนี้มาคุยด้วยยากสักหน่อย เพราะพวกเขาไม่ค่อยชอบการเข้าสังคมนั่นเอง ราศีถัดมานะครับ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ความรักในแบบฉบับของชาวราศีพิจิก ก็คือ หัวโบราณ ชอบควบคุมคนรัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจริงๆ โดยปกติแล้ว นิสัยของชาวราศีพิจิก จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น และยังเป็นขวดคนหัวโบราณมากด้วย หากใครคิดจะรักกับชาวราศีนี้แล้วก็ ต้องทำใจในเรื่องของการที่จะเขาจะเข้ามาจัดการในหลายๆเรื่องแล้วล่ะ เพราะชาวราศีนี้ชอบควบคุมนั่นเอง แต่ข้อดีก็คือมันจะช่วยให้คุณรู้จักชาวราศีนี้ได้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขาชอบซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงไว้ไม่ให้ใครรู้นั่นเองครับ ราศีถัดมา ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ความรักในแบบฉบับของชาวราศีธนูก็คือ รักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัดนะครับ ชาวราศีนี้เป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี และยังชอบการผจญภัย รักอิสระ เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆเลยครับ หากใครคิดที่จะคบหาดูใจกับชาวราศีนี้แล้วก็ บอกเลยว่า หากคุณเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย ความผจญภัย ความรักจะไปได้สวยอย่างแน่นอน แต่หากคุณชอบผูกมัด หรือมักมีข้อจำกัดให้กับคนรักเยอะแล้วก็ บอกเลยว่า ชาวราศีธนูก็ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับ เรามาดูราศีถัดไปกันบ้างครับ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม ความรักในแบบฉบับของราศีมังกรก็คือ จริงจังกับความรัก ต้องการคนที่เข้าใจ ปกติแล้ว ชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่มีความอดทนสูง และยังมีความทะเยอทะยานด้วยนะครับ พวกเขาเป็นคนรักการทำงาน และเห็นงานสำคัญกว่าสิ่งไหนในชีวิตเลย ส่วนในเรื่องของความรักแล้ว ชาวราศีนี้จะชอบคนที่มีความเห็นที่ตรงกัน เข้าใจกัน มีความมั่นคงแน่วแน่ และจริงจังกับความรัก ถ้าคิดจะมาคบประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ บอกเลยว่าไม่ใช่แนวของราศีนี้เลยครับ ราศีถัดมา ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ความรักในแบบฉบับของชาวราศีกุมก็คือ ชอบอยู่กับตัวเอง ต้องการคนรักที่ให้ความเป็นอิสระครับ ชาวราศีกุม เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นนักคิดที่แสนจะฉลาด และชอบใช้เวลาอยู่กับความคิดตัวเองเป็นเวลานานๆ เมื่อไหร่ที่คิดจะคบหาดูใจกับชาวราศีกุม สิ่งสำคัญเลยคือ ต้องให้เวลาเขาได้อยู่กับตัวเอง และให้อิสระกับเขาเยอะๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเข้าใจยังไงความรักก็รอดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เวลาจะตกลงปลงใจคบกับใครสักคน ก็ควรเรียนรู้กันให้ดีก่อนนะครับ รับรองว่าความรักครั้งนี้จะแฮปปี้แน่นอนครับ วันนี้ก็สรุปเรื่องของความรักในแบบฉบับของแต่ละราศีนะครับ จากที่ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ละคนมีแฟนในแต่ละราศีหรือลักษณะของตัวเองแม่นไหมครับ เท่าที่ผมดู จากตัวเองก็รู้สึกว่าแม่นทีเดียวครับ ยังไงมีคอมเมนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ แม่นไม่แม่นตรงไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ลักษณะความรักเฉพาะในแต่ละราศีทั้ง สิบสอง ราศีครับ สวัสดีครับ